คลิปนี้มาสาธิตการใช้งานตัวบอร์ดนะครับ อธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆบนบอร์ด แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าบอร์ดทั้ง สาม รุ่นเนี่ยต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ที่ร้านเนี่ยจะจำหน่ายบอร์ดของมอเตอร์ เอ ซี เนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน จะมีรหัส K นะครับ รหัส V นะครับ แล้วก็รหัส T มี สาม ตัวนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันจะมีอยู่นิดหน่อยนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจุดที่แตกต่างจะมีอยู่ สอง จุดครับหลักๆ จุดแรกคือในส่วนของตัว Input นะครับ แล้วก็จุดที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Dip Switch ที่เป็นกล่องสีแดง เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว Input กันก่อนนะครับสำหรับตัว Input เนี่ยรหัส T กับรหัส K เนี่ยมันจะเหมือนกัน ก็คือ Input มันจะรับ สาม ช่องได้แก่ L N G นะครับ ก็คือเป็นเป็น Line เป็น Neutral แล้วก็เป็น Ground นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นรหัส V นะครับ สังเกตดูว่าจะแตกต่างออกไป รหัส V เนี่ยมันจะรับแค่ สอง ตัวก็คือ L กับ N นะครับ ไม่ได้มีช่อง ground เข้ามา ก็อาจจะเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัว V มันแตกต่างออกไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ output ของมอเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นรหัส V นะครับ มันจะเป็นแบบขันสกรูแบบนี้นะครับ แยกเป็น แอล หนึ่ง คอม แอล สอง ในขณะที่ของรหัส T กับรหัส K เนี่ย มันจะเป็นขาจ้ำแบบนี้นะครับ ขาเสียบ ซึ่งมันก็จะใช้คู่กับตัวนี้ที่แถมไปในกล่องนะครับ ก็จิ้มแล้วก็ต่อเข้ากับมอเตอร์ได้เลย ส่วนของรหัส V เราก็ต้องไปหาสายมาต่อเอง อ่า ทีนี้ส่วนที่สองนะครับ ก็คือตัว Dip Switch ด้านบน Dip Switch ด้านบนเนี่ย ของรหัส V กับรหัส K เนี่ยจะเหมือนกัน ก็คือจะมีทั้งหมด แปด dip นะครับ ในขณะที่ของรหัส T เนี่ยจะมีอยู่แค่ หก นะครับ ซึ่งความแตกต่างที่รหัส K เนี่ยมีมากกว่าก็คือในส่วนของตัว Dip Switch เบอร์สองนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันที่เขียนว่า limit เอ็น ซี เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ปรับให้ตัวบอร์ดเนี่ยรองรับการใช้งานตัว limit switch ในในรูปแบบของ เอ็น ซี นะครับ อันนี้เป็นศัพท์ช่างนิดหนึ่งซึ่งน่าจะเข้าใจ แล้วก็อีกจุดที่แตกต่างก็คือ Dip Switch เบอร์แปดนะครับ ถ้าเป็นรหัส K เนี่ย มันจะสามารถที่จะปรับทิศทางของมอเตอร์เนี่ยที่สวิตช์เบอร์แปดได้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเอามอเตอร์ไปติดที่แผงที่ที่รั้วประตูหน้าบ้าน ด้านซ้ายหรือด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้ประตูมันเปิดหรือปิดฝั่งไหนนะครับ ในขณะที่ของบอร์ด T เนี่ยสามารถปรับตัวทิศทางได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่บนตัว Dip Switch แบบนี้นะครับ มันจะมาเป็นก้านสวิตช์เอาไว้โยกเอาแบบนี้นะครับ สีดำๆก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ตั้งไว้ทางขวาก็ปรับขวา ตั้งไว้ทางซ้ายก็ปรับซ้าย โอเค ส่วนตัวอื่นๆนะครับ มันจะเหมือนกันหมดเลย ช่องเสียบช่องต่อต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมด เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของช่องต่อนะครับ เดี๋ยวย้ายนี่ออกไปก่อน โอเค ในส่วนของช่องต่อสายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่จากตรงนี้แล้วกัน เรามาไล่จากตัวนี้ก่อนนะครับ ช่องแรกสุดเนี่ยจะเป็น V บวก จะเป็นไฟประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับที่จ่ายออกมา แล้วก็ช่องที่สองเป็น ground ช่องที่สามเป็น เอฟ เอส ดับเบิลยู นะครับ ตรงเนี้ย ground กับ เอฟ เอส ดับเบิลยู ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเอาไว้ใช้ต่อกับเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ ถัดมาจะมี โอ พี ซี แอล เอส ที พี แล้วก็ หนึ่ง นะครับ อันเนี้ยมันคือช่องที่เอาไว้ใช้ในการควบคุมการเปิดปิดของประตูนะครับ โอ พี ย่อมาจาก Open ซี แอล มาจาก Close เอส ที พี มาจากคำว่า Stop นะครับ ก็คือเอาไว้เปิด เอาไว้หยุด เอาไว้ปิด เวลาใช้งานก็คือเราจะทำการจัมป์นะครับ ช่องนี้เนี่ย โอ พี กับ คอม เนี่ยเข้าด้วยกัน พอเราจัมป์เข้าด้วยกันปุ๊บประตูก็จะเปิด ถัดมาพอสมมุติว่าเราจัมป์ ซี แอล กับ คอม เข้าด้วยกันประตูก็จะปิด จะเป็นในลักษณะนี้ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาอุปกรณ์ภายนอกอะไรที่เข้ามาต่อเพื่อควบคุมใช้งานตรงนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของช่อง โอ เอ็น อี ช่อง หนึ่ง นะครับ ช่อง หนึ่ง เนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นการเอาทั้งสามปุ่มเนี่ยมารวมกันนะครับ สามช่องนี้มารวมกัน ลักษณะการทำงานจะเป็น Open Stop Close Open Stop Close เวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเปิดหยุดปิดเปิดหยุดปิดเวียนไปเรื่อยๆ วิธีใช้งานก็คือเราจ้ำตัว หนึ่ง กับ คอม เข้าด้วยกัน จ้ำหนึ่งครั้งมันก็จะเปิด จ้ำครั้งที่สองก็จะหยุด แล้วก็จ้ำครั้งที่สามก็จะปิดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ไอ เอ็น อาร์ เอฟ ก็คือย่อมาจาก Infrared นะครับ เอาไว้ต่อกับพวกที่เป็น Ground Sense Sensor นะครับ ก็มักจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตัวนี้ โอเค ถัดมานะครับ ก้านทั้งสามอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ต่อกับตัว Limit Switch นะครับ ผ่านการใช้สายที่มันแถมมานี้นะครับ แล้วก็ช่องถัดมาแท่งชุดถัดมาจะเป็นมอเตอร์นะครับ เอาไว้เดินสายกับมอเตอร์ โอเค ในส่วนของการต่อสายทั้งหมดต่างๆ จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวการปรับ Dip Switch กันบ้างนะครับ Dip Switch เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด อันนะครับ อันแรกเนี่ยคือการปรับให้รีโมทนะครับทำงานแบบโหมดปุ่มเดียว แปลว่าอะไรครับ ปกติถ้าเราเอาลงไว้เนี่ยรีโมทจะทำงาน สาม ปุ่ม ก็คือควบคุมการหยุดนะครับ หยุดประตู แล้วก็ควบคุมการเปิด โอเคอ่ะตอนแรกผมผิด ควบคุมการปิดประตู การหยุดประตู แล้วก็การเปิดแยกกันนะครับ แต่ละปุ่ม แต่ว่าถ้าเราเอา Dip Switch เบอร์หนึ่งขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย สังเกตนะครับ ปุ่มบนรีโมท อันนี้มันหยุด แล้วผมกดปุ่มเดิม มันก็จะหยุด แล้วก็กดปุ่มเดิมอีกที มันก็จะเปิดนะครับ มันจะเป็นปิดหยุดเปิด ปิดหยุดเปิดเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้งานปุ่มเดียวประมาณนี้ ก็แนะนำว่าปิดไว้ดีกว่าครับ แยกเป็นสามปุ่มสะดวกกว่า ส่วนที่สองนะครับการจะเป็นในส่วนของ limit เอ็น ซี ก็คือเราจะเอาขึ้นก็ต่อเมื่อตัว limit switch ที่เราใช้เนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่มันเป็น เอ็น ซี นะครับ อันที่ สาม auto close ก็คือตั้งเวลาถอยหลังให้ประตูปิดเอง อันที่ สี่ นะครับ soft start soft start soft stop นะครับ ก็คือเอาไว้ตั้งเพื่อให้เวลาประตูเนี่ยมันออกตัวหรือว่ากำลังจะถึงเนี่ยให้มันชะลอก่อนที่มันจะปิดไปชนนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม safety ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ย max start เอาไว้ใช้ในกรณีที่ประตูหนักมากๆนะครับ เราต้องการจะเพิ่มแรงขับให้มันสูงที่สุดเลย เราก็จะเอา max start เนี่ยขึ้น ข้อ หก set นะครับ set เนี่ยจะเอาไว้ใช้คู่กับตัวเบอร์เบอร์สี่นะครับ เอาไว้ตั้งค่าในส่วนของการการหาระยะในการเปิดปิด แล้วก็เบอร์เจ็ดนะครับ ซี แอล force อันเนี้ยเอาไว้ตั้งค่าแรงต้านทานที่สมมุติว่าเวลาประตูมันปิดไปเนี่ย เราต้องการที่จะต้านแรงแค่ไหนให้ประตูเนี่ยมันหยุดแล้วก็ถอยกลับเองนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งก็จะเอามาใช้งานกับคู่กับตัว volume ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว direction เอาไว้ปรับทิศทางของประตูนะครับ ก็ในส่วนของการใช้งานบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นรหัส K รหัส B เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลยแตกต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆตามที่แจ้งไปในเบื้องต้นของคลิปนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของการสาธิตเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม